ไม่ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างเราก็ยังหาความสุขเจออ้าว สวัสดีครับต้อนรับแฟนรายการทุกท่านเข้าสู่รายการกินอยู่ดีพบกับผมปราดพันธ์คนนี้คนเดิมอย่างแน่นอนครับ อี พี นี้พิเศษครับประดับขออนุญาตนำเสนอวัตถุดิบหลักหนึ่งอย่างที่จะมารังสรรค์เมนูอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพประจำ อี พี นี้ที่ต้องบอกว่าเข้ากับตรีมงานง่ายๆเป็นผักริมรั้ว ครัวริมทุ่งครับคุณผู้ชมครับถึงความอร่อยจะเปลี่ยนแปลงบ่อยแฮ่ไม่ใช่ถึงอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่ความอร่อยยังคงเดิมครับประดับจะพาไปตามหาวัตถุดิบหลักตัวนี้จากฐานการเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราหนึ่งฐานครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือฐานการรู้สวนสมุนไพรนั่นเองครับเพราะนั้นไปดูกันเลยว่าวัตถุดิบนี้จะหาได้ง่ายขนาดไหนอร่อยขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปตามประดับไปเลยครับไปกันเลย ท้องนาไม่มีราคาหุ้นแต่ก็มีไออุ่นไว้ให้กัน เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประดับก็อยู่กับเจ้าวัตถุดิบที่ประดับจะพามาตามหาภายใต้ผักริมรั้วครัวริมทุ่งครับคุณผู้ชมครับมันก็คือนี่เลยคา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 ครับผมถ้าพร้อมแล้วอุปกรณ์พร้อมครับ เราไปขุดเจ้าขานี่กันเลยฮะ โอ้โห ว้าว ทองครับคุณผู้ชมครับแมวครับ เป็นไงกูเอาทองเธอเมื่อกี้ก็จบแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมครับเราเจอแล้วครับ วัตถุดิบผักริมรั้วครัวริมทุ่งของเราครับ นะฮะแบบนี้ เรียกว่าขาครับ แต่ถ้าแบบนี้ เรียกว่า ขา ไปเข้าร้านกินอยู่ดีกันแล้วครับไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประดับก็อยู่ร้านกินอยู่ดีกับเจ้าวัตถุดิบที่ประดับพาไปตามหาจากฐานการรู้ในพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเรานั่นก็คือข่านั่นเองครับเพราะฉะนั้นเมนูเพื่อสุขภาพประจำ อี พี นี้ของประดับก็ต้องเกิดมาจากข่าอย่างแน่นอนนั่นก็คือต้มข่าไก่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าวิธีการทำจะง่ายขนาดไหนอร่อยอร่อยในฉบับของร้านกินอยู่ดีอย่างไรเรามาเริ่มต้นกันเลยครับคุณผู้ชมครับในการเตรียมวัตถุดิบครับคุณผู้ชมแน่นอนฮะในการทำต้มผัดแกงทอดของไทยเรานะฮะก็จะต้องเตรียมอันดับแรกขาดไม่ได้คือ ไอ้ก่อนเลยครับนี่ฮะตะไคร้ นะครับเราก็มาสับๆซอยๆนะฮะนี่นะครับแบบนี้นะครับ ใบมะกรูดนะฮะใบมะกรูดนี่นะครับ อ่าได้มาก็เขียวๆสับๆซอยๆหน่อยแล้วกันนะฮะใบมะกรูดครับอ่า พริกครับผมพริกนี่นะฮะพริกครับก็ซอยเฉียงๆก็ได้ครับใส่เป็นลูกๆก็ได้หรือจะตำก็ได้นะฮะแล้วแต่ที่คุณผู้ชมต้องการแล้วกันฮะ แล้วก็หอมแดงครับหอมแดงหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะหั่นเป็นชิ้นๆครับคุณผู้ชมครับ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะฮะอ่านะครับแล้วก็เห็ดครับอ่าเป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมนะฮะเพื่อเพิ่มความอร่อยอร่อยนะฮะให้กับต้มข่าไก่ของเรานะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนที่ประดับมาเมื่อสักครู่ก็คือเจ้าข่าแน่นะฮะขับเสมหะแก้อาการไอนะครับลดกรดในกระเพาะได้นะครับตัวนี้นะซึ่งเราก็เอามาล้างทำความสะอาดนะครับปอกเปลือกสวยๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับเตรียมเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบในต้มข่าไก่ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับนั่นก็คือไก่เนี่ยนะฮะเนื้อไก่จะเลือกเอาส่วนใดส่วนหนึ่งตามใจชอบแล้วครับที่ว่าอยากใส่อกอยากใส่น่องอะไรก็ว่ากันไปแล้วประดับนี้แปรสภาพมาในรูปแบบของเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กะทินะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องปรุงรสต่างๆเหล่านี้เนี่ยกะทิก็จะขาวจั๊วเนื้อนวลละออแบบนี้เลยนะฮะ นะครับก็เตรียมไว้ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆก็หาได้ง่ายนะฮะแล้วก็ข่านี่ก็มีต่อสุขภาพแล้วก็สามารถ ต้องบอกว่าเพิ่มเติมความอร่อยต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเห็ดหรือว่าจะใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะไม่รอช้าครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำกันเลยครับมาเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นการทำต้มข่าไก่ของเราแล้วขั้นตอนที่หนึ่งครับตอนนี้ประดับก็ต้มน้ำซุปนี่นะครับจนเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยฮะ เราก็เริ่มใส่เนื้อไก่นะครับที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ ชูวับแบบนี้เลยนะฮะ อ่าก็ตามสูตรเลยครับน้ำเดือดๆทิ้งไก่ลงไปแล้วนะครับต้มคนไปคนมาจนมันสุกนะครับ ตอนนี้ก็กินตลบอบอวนนะฮะไปด้วยความหอมกรุ่นของน้ำซุปของประดับนะครับแล้วก็เนื้อไก่ที่กำลังจะค่อยๆสุกทีละเล็กละน้อยนี่นะที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ทำเยอะใส่เยอะนะทำไม่ใส่น้อยนะครับสมาชิกทานด้วยเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะครับแล้วก็ตามด้วย เครื่องต้มยำต่างๆที่เราเตรียมไว้เลยครับเราก็จะเริ่มจากตะไคร้นี่นะฮะชวบ ใบมะกรูดนี่นะฮะ ใบมะกรูด สำคัญเลยครับข่าครับขาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับข่าครับต้องใส่ไปเลยฮะ นะครับแล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับหอมแดง นะครับ ต่อมาด้วยเห็ดครับผมเห็ดใส่ลงไปเลยนะครับพวกพวกพวกเขาให้นะฮะ แล้วก็ พริกครับผมอันนี้ก็อยู่ตามความชอบของผู้ชมที่ทานชอบทานรสจัดก็ใส่เยอะๆนะครับใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่น้อยๆแต่ก็ใส่เพื่อให้เกิดความหอมนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจน ไก่แล้วก็เครื่องต้มยำของเราต่างๆเนี่ยนะฮะเริ่มเดือดนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าดูจากในกระทะประดับตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่ม เข้าผสมปนเปเข้าด้วยกันแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วก็น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะอ่าเราก็จะตามมาด้วยครับขั้นต่อไปที่สำคัญต่อต้มข่าไก่ของเรานั่นก็คือ กะทินะครับเราก็ใส่กะทิลงไปเลยชวบนะฮะ อ่า นะครับแล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบครับน้ำปลาน้ำตาลว่ากันไปนะฮะชั่ว นะครับก็ปรุงรสได้ตามความเหมาะสมนะครับ อย่างที่ประดับบอกครับที่ชอบเผ็ดๆก็ใส่พริกเยอะๆก็ได้นะครับ บางคนไม่ชอบทานหวานก็อาจจะไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้มข่าไก่ของประดับก็เดือดผุดผุดผุดพร้อมจะเทลงถ้วยแล้วแต่ นะครับประดับขอบอกว่าทีมงานเราลืมเติมมะนาวเตรียมมะนาวให้ประดับเติมในต้มข่าไก่ครับเพราะฉะนั้นขอมะนาวมาเลยครับ มาแล้วนะฮะมะนาวที่นี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับเป็นมะนาวจากสวนเพชรพิมายหรืออาจารย์ทองธรรมดาภายในตลาดเศรษฐกิจพอเพียงของเรานั่นเองเป็นมะนาวอินทรีย์มะนาวอร่อยน้ำเยอะไร้เมล็ดอย่างแน่นอนอยากรู้ก็มาตามหาเจ้ามะนาวตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวประดับขออนุญาตเติมมะนาวลงไปก่อนแล้วกันนะฮะ ความชอบนะคุณผู้ชมครับใครที่ชอบใส่เปรี้ยวใครชอบทานรสเปรี้ยวรสจัดก็ใส่เยอะๆนะครับแต่แบบนี้จะใส่สักสองเรียกว่านะสองชิ้นนะครับซึ่งเพิ่มความกลมกล่อมความเปรี้ยวจี๊ดนะกับต้มข่าไก่ของเรานะครับโบ๊ะเข้าไป นี่นะครับ อ๋อนะครับพอเราใส่ไปอีกก็จะได้รสชาติอีกกลิ่นหนึ่งนะคุณผู้ชมอู้ปลาเข้าให้ครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับที่จะเปิดนะนะอ่าครับโอ้โหนะครับนี่ฮะทีมงานเราไม่รู้ว่าแกล้งหรืออะไรยังไงนะเอ๊ะนะครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับพร้อมที่จะเทลงถ้วยสวยสดงดงามแต่ประดับมีทริคจาก เทคนิคจากทางร้านกินอยู่ดีเล็กน้อยเมื่อเราเตรียมชามมาพร้อมที่จะใส่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกคือเรามีของตกแต่งก็คือในตัวของเจ้า ผักชีฝรั่งนะครับเราก็ใส่ไปก่อนเลยนี่นะฮะใส่ไปด้วยกันเลยนี่อย่างนี้นะฮะ อ่านะครับ แล้วก็ไม่รอช้าเราปิดกระทะครับผมแล้วก็ บรรจงบรรจงนะฮะ เทเจ้าต้มนี้ลงถ้วยอย่างสวยงามครับ แม่นเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไงฮะชัวเข้าให้ฮะ ฟรับนะครับโอ้โห นะครับแล้วก็อย่างที่ประดับบอกครับขาดไม่ได้อย่างแน่นอนในการตกแต่งหน้าตาของเจ้าต้มข่าไก่นี่ก็สามารถใช้ เจ้าพริกทอดนี่นะครับ ค่อยๆบรรจงค่อยๆไปเลยนะครับ อ่าเป็นอันเสร็จพิธีอย่างสวยสดงดงามครับนี่เลยฮะหน้าตาของเจ้า ต้มข่าไก่เมนูเพื่อสุขภาพประจำ อี พี นี้จากรายการกินอยู่ดีนั่นเองครับผม เรียบร้อยแล้วครับและนี่แหละฮะคือหน้าตาของต้มข่าไก่เมนูเพื่อสุขภาพประจำ อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากลองลิ้มชิมรสก็สามารถมาทานได้ที่ร้านกินอยู่ดีนะฮะที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่เองฮะเราเปิดทำการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับปิดวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะสามารถมานั่งทานที่ร้านได้นะครับแล้วก็หรือจะสั่งพี่พี่ไรเดอร์กลับบ้านก็ได้นั่นเองนะครับคิดว่าเมนูนี้ต้องถูกอกถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนและก็สามารถคิดเพิ่มเติมค่าได้อย่างมหาศาลอย่างแน่นอนนั่นเองครับเมนูต่อไปหรือ อี พี ต่อไปประดับจะนำเมนูอะไรมานำเสนอติดตามประดับและรายการกินอยู่ดีได้ทุกวันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกาทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับเพียงค้นหาคำว่าพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติของเราเองก็จะพบเจอได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ประดับและทีมงานรายการกินอยู่ดีขออนุญาตครับเชิญชวนแฟนรายการกินอยู่ดีร่วมงานตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับภายในเดือนมิถุนายนประจำวันที่ สี่ห้า มิถุนายนภายใต้ทีมงานของผักริมรั้วครัวริมทุ่งมาอบรมมาต่างๆเรียนรู้แล้วก็ชมชิมช็อปสินค้าเกษตรต่างๆได้อย่างมากมายอย่าลืมนะฮะ สี่ห้า มิถุนายนผักริมรั้วครัวริมทุ่งนั่นเองครับและช่วงสุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะครับประดับและทีมงานรายการกินอยู่ดีขออนุญาตไปชิมเจ้าต้มข่าไก่นี้ก่อนนะแล้วกลับมาพบกันใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายดึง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 